เพิ่นก็
เพิ่นนอนไห้เลยนะ
เพิ่นก็แอบร้องไห้
แม่นี่แหละครับผม ให้เฮ็ดให้แม่นอนร้องไห้ซึ่งมื้อนั้นผมทะเลาะกันกับอีกคนเนาะครับ พ่อผมก็ได้เสียไปตั้งประมาณจัก3-4 ปีแล้วครับผมก็อยู่กับแม่ครับเหลือพระในบ้านก็คือแม่ผู้เดียว
พูด
บ่เป็นหยังดอกลูก
พี่ก็ให้เนาะ เธอก็ว่าพี่เนาะ บ๊ายบาย
พูนน่ะเบิ่งกล้องเพิ่นพูนน่ะให้เฮ็ดหยัง
บ่ได้ให้
อันนี้ก็ให้ ไม่จะคนไหน
เอ้าเนาะ สวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียตั้มหำต่ง Channel มื้อนี้อยู่กับผมเฮียตั้มหำต่งกับน้องเฟิร์นครับผม
สวัสดีจ้าน้องเฟิร์นจ้า
หลานสาวครับน้องเฟิร์นมื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิป เป็นคลิปขอขมาแม่เนาะครับซึ่งผมเฮ็ดให้เพิ่นหนักใจในหลายๆเรื่อง เรื่องมันผ่านมาโดนแล้วล่ะครับถ้าน้องเฟิร์นบ่เว้าให้ฟังก็คือ สิเป็นตาบาปผมไปตลอดน่ะ ผมได้เฮ็ดให้เพิ่นคือแบบผมว่าผมบ่ได้ให้ไผฮู้แต่ว่าเพิ่นก็ฮู้มาได้ มันก็อาจสิเป็นจั่งใดล่ะ ตาบาปเจ้าของเนาะเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นมามันผ่านมาแล้วล่ะครับก็ให้มันผ่านไป มันเป็นจั่งใดกับเฟิร์นมื้อนั้นเว้าฟังแหน่
ก่อนที่น้าตั้มสิเกิดเรื่องอันนี้เนาะ
เรื่องหยัง
<laughs> เรื่องนี้แหละ
เว้าเลยเพิ่นให้
เรื่องน้าตั้มมีผู้สาว มีอีกคนน่ะนั่นแหละก่อนหน้านี้ยายเพิ่น
ที่น่าทะเลาะกันกับเขาอะนะ
แม่นนั่นก่อนหน้านี้บ่ทันได้มีไอ้รักเข้ามาเนาะอัน เพิ่นก็เบาหวานขึ้นเพิ่นก็เมื่อยนั่นล่ะเพิ่นก็คิดนำน้าตั้มมื้อนั้นน้าตั้มขี่รถออกไปขี่บักแรงเลย แล้วบัดนี้เพิ่นก็คิดนำ
ขี่ออกไปหาเขาอะนะ
แล้วบัดนี้เพิ่นโทรหาน้าตั้มน้าตั้มก็บ่รับเนาะน้าตั้มก็ตัดสายตอนแรกตัดสายแล้วตอนนี้ปิดเครื่องไปเลย
แม่นมื้อนั้น โทรมาก็บ่ได้รับไผจักคน
นั่นล่ะเพิ่นก็เลยเมื่อยเหมือนเบาหวานเพิ่นสิขึ้นอีกนั่นล่ะบัดนี้เพิ่นก็โทรหาแม่แม่เฟิร์นเพิ่นนอนกับเพิ่นเนาะเพิ่นก็ร้องเพิ่นก็
เพิ่นนอนไห้เลยนะ
เพิ่นก็แอบร้องไห้
แม่นี่แหละครับผม ให้เฮ็ดให้แม่นอนร้องไห้ซึ่งมื้อนั้นผมทะเลาะกันกับอีกคนเนาะครับ ซึ่ง เพิ่นก็บ่อยากให้ไปบ่อยากให้หยังผมไปเคลียร์กับเขานี่แหละผมได้ขี่รถออกไปอย่างแรงละผมบ่ให้เพิ่นฮู้ดอก แต่ว่ามีคนบอกผู้ใดโทรบอกเรา
พี่คนนั้นล่ะโทรบอกว่าน้าตั้มสิไปหาเขาน้าตั้มเหมือนเพิ่นก็บอกว่าน้าตั้มขาดสติขี่รถแรงยายเพิ่นก็คิดนำปกติน้าตั้มก็เป็นคนขี่รถแรงอยู่แล้วเพิ่นก็
เพิ่นนอนไห้บัดนี้เพิ่นก็เลยนอนไห้เบาหวานขึ้น
บ่อยากให้ไป ตื่นเช้ามาอีกเพิ่นยังมาเว้าเรื่องน้าตั้มอีกตอนไปหนองปลาเพิ่นบอกว่าเพิ่นคิดนำน้าตั้มผู้เดียวคิดหลายคิดนำเพิ่นก็บอกกับเฟิร์นเลยว่าเฟิร์นแม่บ่อยากคิดนำน้าตั้มแล้วแม่เมื่อยเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ นั่นล่ะ
ถ้าน้องเฟิร์นมาเว้าให้ฟังก็ผมคือสิบ่ฮู้เนาะครับซึ่งผมก็เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วล่ะครับแต่ว่าก็ ผมก็ได้ฮู้ผมก็เหลือตนแม่เนาะต้องมารับรู้กับเรื่องอีหยังที่ผมสร้างขึ้น ซึ่งเพิ่นบ่อยาก คืออยากให้เพิ่นสบายใจนะครับ คือแบบเพิ่นนอนร้องไห้เพราะผมเป็นห่วงผม ถ้าผมบ่เฮ็ดจั่งซี้มันก็อาจสิเป็นตราบาปผมไปตลอดเนาะ
แล้วน้าตั้มรู้บ่มื้อที่น้าตั้มไปตื่นเช้าขึ้นมายายไปหาหมอ หมอนัดมื้อนั้นแต่เพิ่นบ่ได้ไปหาหมอเบาหวานเพิ่นไปหาหมอเข่าเพราะเข่าเพิ่นเสื่อมเข่าเพิ่นบ่ดี
แม่ก็เฒ่าเพิ่นก็ล้ม
แม่น
ที่ว่าเสื่อมเพิ่นก็ล้มในห้องน้ำ
แม่นนั่นแหละ มื้อนั้นเพิ่นก็เลยบ่ได้ไป
เฮ้ย
ตามนัดที่เบาหวานเพิ่นก็ได้ไปหาหมอเข่าเพราะเพิ่นเจ็บเข่าแรง
ถ้าเฟิร์นบ่บอกน้าก็บ่ฮู้เลยเดะนี่เดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดคลิปขอขมาแม่เนาะครับ ซึ่ง มันก็เป็นความผิดของผมแหละ แต่ว่าผมก็ เก็บความรู้สึกไว้เก็บอิหยังไว้หลายๆอย่างเพื่อเป็นจั่งซี้แหละครับ เพื่อบ่อยากให้เพิ่นรับรู้แต่ว่าสิ่งที่ผมบ่เคยบอกเพิ่นมันก็มีคนที่เอามาบอกเพิ่นเพิ่นก็คิดหนักเนาะเอาเป็นว่ามื้อนี้ผมก็ขอโทษ FC ขอโทษทุกผู้ทุกคน ที่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เพราะ ผมเองนี่แหละอ่ะเดี๋ยวผมจะไปขอขมาแม่นะครับ แม่นั่งอยู่ข้างนอก ไปกับน้าเด้อเพื่อน นั่นครับ แม่นั่งอยู่นั่นแต่ว่าเดี๋ยวผมสิไปคุยกับตาก่อนซึ่งพ่อผมก็เสียไปแล้วนะครับ นี่ครับเป็นพ่อ พ่อผมก็ได้เสียไปตั้งประมาณจัก3-4 ปีแล้วครับ ผมก็อยู่กับแม่นะครับเหลือพระในบ้านก็คือแม่ผู้เดียว พ่อก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว ผมว่าสิบ่ให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น มันก็เกิดแม่ก็รับรู้แต่ว่าผมก็ต้องเฮ็ดแหละ เพื่อให้ผู้เฒ่าสบายใจ ถ้าพ่อผมอยู่ก็คือสิ ซอยแก้ปัญหาได้หลายกว่านี้ ปัญหาที่ผมเฮ็ดก็ ผมสร้างขึ้นผู้เดียวอ่ะเราจะไป ขอขมาแม่ครับ เหลือส่ำนี้ล่ะเหลือแม่คนเดียว ผมก็สิดูแลให้ดีที่สุด
ทำยังไง
หือ
ได้
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
แต่ละจิตของ โอ้ยแม่นอีหยังนี่ลูกแม่นหยังอีกเนี่ย
ยังบ่ฮู้อีกติมีหยัง
โอ้โหแล้ว
มื้อนั้นนอนห้องไห้มันบ่
มื้อนั้นเด้
ฮะ
นอนห้องไห้มันบ่
มื้อตั้มขี่ไปแม่ก็ ห้องไห้ ยาย
ฮะ
เออ
ไห้เฮ็ดหยัง ฮะ
ไม่ได้อีกแล้ว
ไห้เฮ็ดหยัง
หายซื่อๆล่ะเนาะ
ไห้เฮ็ดหยังถามก่อนว่าไห้เฮ็ดหยัง
หายซื่อๆล่ะเนาะ
ฮะ
ให้น้ำลูกแล้วเนาะ
เออ
ขอขมา
อืม
แต่มื้อนั้นเฮ็ดอีก
เป็นหยังดอกลูก
พูด พี่ก็ให้ เธอเรียกว่าพี่เนาะ
บ่เป็นหยังดอกลูก
มันเกิดขึ้นมา
อยู่ดีไม่แห้งเออ เนาะดาว
เครียดเบาหวานขึ้น
บอก
พู้นน่ะเบิ่งกล้องเพิ่นพู้นน่ะให้เฮ็ดหยัง
บ่ได้ให้
หือ
ไม่ให้ดอกลูก
อีเฟิร์นว่านอนไห้คันหลานบ่บอกก็บ่ฮู้
ปิดไฟเนาะเพิ่นว่าจะเพิ่นสิบ่ได้ยินเนาะ
บอกให้หยัง
ปิดไฟนอนห้องไห้
เพิ่นหูเนาะเพิ่นหูแล้วเพิ่นอยู่นำเพิ่นเนาะ
โอ้ย สิไปคิดเฮ็ดหยัง
โอ้เคยขึ้นน้ำลูกน้ำเต้าแล้วเนาะอยู่ดีมีแห้งได้ลูกหลานเด้อ
คิดเฮ็ดหยัง ฮะ
อยู่ดีมีแห้งทำมาค้าขึ้นเจริญเจริญ
พูด
มีแห้ง
แม่คนที่สอง
บ่ไห้แล้ว
เอ๊ะ
ใส่ขาเก็บ
นี่แหละไปหาหมอพยัคฆ์
ถ่ายเฮ็ดหยังดาว ฮะ ดาวก็ถ่ายโอ้ดาวดาวแอบถ่าย
หามึงอีก
<laughs>
มันผ่านมาแล้วอย่าไปให้
ดาวดาวก็อยากทายทั่วเนาะดาวดาว ดาวก็อยาก ทายแหละเนาะ
เหลือกันส่ำนี้ยังสิมา
เออ
เล่าให้พี่น้องเพิ่นฟังดูเป็นจั่งใด
เอาบ่เป็นหยังได้ล่ะ
ดื้อบ่ดื้อบ่ บอกคำตรงดื้อบ่
เอ้ ยก็ธรรมดาล่ะเนาะลูกผู้ชายเนาะก็ธรรมดาล่ะ
ดื้อบ่เลี้ยงยากบ่ เอายิ้มเฮ็ดหยัง
บ่เลี้ยงยากเด้อ
หือมึนบ่
บ่เลี้ยงยาก บ่เป็นหยังดอกลูก
บอกให้เพิ่นฟังก่อนนั่นมึนบ่
ฮะ บ่มึนปานใดดอกก็มึนแหน่บ่มึนแหน่ไปซั่นล่ะตามภาษาไปซั่นล่ะ ลางเที่ยก็มึน
เคยเฮ็ดให้คิดให้หนักใจอยู่บ่
ลางเที่ยก็บ่มึน
หือ เคยเฮ็ดให้หนักใจอยู่บ่
เออบางครั้งบางคราวก็หนักบางครั้งบางคราวก็บ่หนักล่ะเนาะธรรมดาแหละลูก
ตามประสาวัยรุ่นน่ะเนาะไปคิดเฮ็ดหยัง
<laughs> ธรรมดา
ผู้ใดโทรมาบอก
ฮะ
ผู้ใดโทรมา
ผู้สาวตัวโทรมา
ผู้สาวใช่อีก
<laughs>
ฮะ โทรมาบอกว่าจั่งใด
โอ้ย โทรมาบอกรายเรื่องคันบอกบ่ต้องเว้าดอก
อย่าไปคิดหลาย ก็สิมีพี่สาวครับครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน แม่น้องฝน ให้อีกนั่นก็ได้ มันผ่านมาแล้วก็มันผ่านไปเริ่มใหม่ชีวิต
เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ บ่เป็นหยังดอก
จะไปให้แหม เบาหวานขึ้นเข้าโรงพยาบาลอีก เอ้ย บ่เฮ็ดดอก
ให้ยังไง อันนี้ก็ให้ ไม่จะความไหน
เอาเนาะ
เอ๊ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอก
กล้าเฮ็ดก็กล้า รับกล้าทำกล้ารับผิดชอบ
ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคน
ขอบคุณ FC เพิ่นน่ะ
ขอบคุณ FC ทั้งหลายที่สนับสนุน
เว้าดังๆยังว่าท่านได้เศร้าให้อยู่
เฮียตั้มหำต่ง ขอบคุณขอบคุณเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้
เนาะกราบลาเพิ่น ลาเป็นบ่ล่ะ
ลาบ่เป็นลาจังได๋
ถ่ายรูปไปให้น้าแหน่เฟิร์น กราบลาเพิ่นเร็ว
เอ้า แม่ก็บ่ฮู้เว้า
ดาวบอกให้บ่
เว้าแม่ดาว
จังได๋หงายมือ
ฮะ ดาว เว้าทำไม
เจ้าว่าบอก
เอาครับ ก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ ที่เฮ็ดสิ่งที่บ่ดีเกิดขึ้นก็ มันผ่านมาแล้วก็สิเฮ็ดจั่งใด เริ่มต้นใหม่ ขอบคุณทุกคนในการติดตามเนาะครับ มื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ